สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้งครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับ กลับมาเจอเจอทีเด็ดติดดาวกันเช่นเคย นะคันเฉพาะคู่ที่บ้านใจสุดจากชุดจัดเดี่ยวของวัตมี นะค่ำคืนวันศุกร์นี้มันมีมาฝาก สอง อี พี นะ อี พี หนึ่ง เนี่ย เป็นในส่วนของตัวเน้น ศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก ส่วนที่ท่านกำลังรับฟังอยู่เนี่ย เป็น อี พี สอง ในศึก ลีกเดือฝรั่งเศส คู่ระหว่างอาร์ซีกับบล็อกโด อาร์ซีกับบล็อกโดครับศึกลีกเดือฝรั่งเศสแข่งขันกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้า บล็อกโดบุกไปต่อที่ครึ่งลูก ก็เข้าใกล้ เรียกอะไรอะช่วงปิดฤดูกาลเหลืออีกสองเกม อาร์ซีเนี่ย ไม่มีลุ้นอะไรละไม่ตกชั้นแน่นอน สองเกมที่เหลือเนี่ยสบายๆ แต่ผลงานของอาร์ซีดูดีนะ ก็ห้าเกมหลังเนี่ยแพ้แค่เกมเดียวชนะหนึ่งเสมอสาม ไม่มีแรงกดดันไม่มีแรงจูงใจก็จริงแต่แล้วลงเล่นในบ้าน ตอบแทนแฟนบอล ไม่ง่าย ไม่ง่ายกับการเป็นเจ้าบ้านในเกมส่งท้ายแบบนี้ ส่วนแรงจูงใจในการเล่นบล็อกโดมีเต็มเปี่ยมครับ เพราะบล็อกโดเป็นทีมอันดับที่สองของตาราง ยังสามารถลุ้นแชมป์แซงหน้าเลออาฟได้ คว้าแชมป์ลีกพร้อมเลื่อนชั้นได้ บล็อกโดต้องเน้น ที่สำคัญถ้าบล็อกโดดันแผ่ว เม็ด ทีมอันดับที่สามที่ตามมาพร้อมแซงหน้าได้ เพราะนั้นบล็อกโดนี่ยังไงก็ต้องเน้น และผลงานก็กำลังดีเช็คเช่นเดียวกัน ห้าเกมหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่ง นะสำหรับบล็อกโด นี่คืออาร์ซีกับบล็อกโดครับ นะต่างฝ่ายต่าง มีเรื่องที่ต้องเน้นอาร์ซี ไม่ได้มีความตึงเครียดในเรื่องของอันดับและคะแนนในตารางแต่ เน้นในฐานะเจ้าบ้าน ในขณะที่บล็อกโดนี่ลุ้นแชมป์ลีกอยู่ เจ้าทั้งห้ารายมองเกมคู่นี้ดูพูคู่นี้ดูแฮนดิแคปคู่นี้อย่างไร บอกเลยว่าโดดเด่น โดดเด่นจนน่าสนใจมากๆ เพราะวันนี้ตัวพูเลือกไปที่บล็อกโดหมดเลย ห้ารายปรับราคาลดลงหมดเลย ช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดเลย ช่องอันซีเพิ่มขึ้นสี่ ลดลงหนึ่ง เพราะนั้นพูหลักๆเชื่อใจบล็อกโด นะตัวพูช่วยบล็อกโด แฮนดิแคปครึ่งลูกของบล็อกโด เจ้าสี่จากห้ารายก็ปรับราคาลดลงในฝั่งฝั่งทีมเยือนบอลต่อ และสี่จากห้ารายก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นในฝั่งทีมเจ้าบ้านบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ เจ้าทั้งห้ารายสอดประสานกัน มั่นใจเชื่อใจบล็อกโด เพราะนั้นจากข้อมูลทั้งหมด บวกกับพูและแฮนดิแคป วางใส่ตอบบล็อกโดครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด สิบดาว ตัวเดียวแบบเน้นๆเลยในศึกลีกเดิมฝรั่งเศส ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้อยู่ต่อบล็อกโด นะ เป็นตัวสิบดาวนะ ต้องขอพระเราโชคดี ร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ